ในการทำงานย่อมมีปัญหาและอุปสรรคสำหรับการปลูกพืชในคอนโดก็เช่นกัน ปัญหาและอุปสรรคของการปลูกพืชในคอนโดที่สำคัญก็คือศัตรูพืช แล้วเราจะป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างไร จะได้เรียนรู้กันในคลิปนี้ครับ ก่อนที่เราจะกำจัดศัตรูพืช เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำความรู้จักศัตรูพืช ดังคำที่ว่ารู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งศัตรูพืชนั้นคืออะไรศัตรูพืชหมายความว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการ และสิ่งที่เราไม่ต้องการนี้อาจจะประกอบไปด้วยโรคแมลง และวัชพืช ตัวอย่างแมลงและหนอนศัตรูพืชที่สำคัญได้แก่ หนอนกระทู้ หนอนชอนใบ เพลี้ยอ่อน และตั๊กแตนครับ ส่วนโรคพืชที่พบในผักโดยทั่วไปแล้วจะประกอบไปด้วยโรคราน้ำค้าง ราแป้ง ราสนิม โรคใบจุด และโรคเน่าที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียครับ ซึ่งโรคต่างๆ เหล่านี้ไม่สามารถทำให้พืชตายได้ในทันที แต่หากมีความรุนแรงก็ทำให้มีผลต่อคุณภาพและปริมาณของผลผลิตได้ นอกจากนี้โรคต่างๆ เหล่านี้ยังสามารถติดหรือลามไปยังต้นพืชชนิดอื่นได้ครับ